หล่อเก่งพระเอกลูกรักช่องเจ็ดขึ้นแท่นบัณฑิตเต็มตัวล่าสุดจบป.ตรีแล้วก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหนุ่มสุดฮอตจากช่องเจ็ดอย่างยูโรยศวรรธน์ที่ล่าสุดนี้เรียนจบเป็นบัณฑิตเต็มตัวสาขาวิชานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีโดยมีเพื่อนๆในวงการอย่างพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ครอบครัวและแฟนคลับร่วมยินดีมากมายสำหรับยูโรเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงในการเป็นนักแสดงชายไทยยศวรรธน์ได้มีการไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมเขาได้ลงนามสัญญาในฐานะนักแสดงช่อง เจ็ด เอช ดี และได้ฝึกงานกับทางค่ายมีเดียซีนต่อมาเข้าสู่เวทีการประกวดหนุ่มคลีโอปี สองพันสิบแปด โดยเป็นหนึ่งใน ห้าสิบ คนสุดท้ายได้รับรางวัลสาขาหนุ่มโสดมีสไตล์หรือ The Stylish Bachelor สองพันสิบแปด ต่อมาเขามีผลงานละครเรื่องนักสู้สถานฟ้าบ้านปันดาวและเล่รักบุษบาเป็นต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลงานละครดวงใจขบถและมัทุรสโลการเป็นที่รู้จักกันในบทบาทหมวดเผ่าเทพแสดงคู่กับมินนี่พันธิราพิทยากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีผลงานให้ติดตามคือม่านบังใจและคนเหนือคนและในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาได้สร้างปรากฏการณ์ที่ทุกคนยกให้เขาเป็นสามีแห่งชาติกับผลงานละครสามีชั่วคืนในบทบาทสุดท้าทายคือกษะและได้สร้างเรตติ้งตอนจบสูงสุดให้กับช่องเป็นครั้งแรกของปีอยู่ที่ หกจุดเก้า